ถ้าทําตามนี้จะเห็นกายทิพย์โดยหลวงปูด่ดูพรมมปัญโยการดูกายทิพย์และวิธีการทรงกายจักรพพัดร่างกายที่เราใช้ในการดําเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้เป็นแค่ธาตุสี่ที่รวมกันขึ้นมาเป็นสิ่งที่โลกโลกเรียกว่าเราแต่แท้จริงแล้วนี้ไม่ใช่เราไม่มีส่วนไหนในร่างกายอันเน่าเหม็นสกรปรกนี้ ที่เป็นเราแม้แต่อย่างเดียวทุกอย่างกำลังแก่ตัวลงตามการเวลาและในไม่ช้าจะสลายตัวคืนสู่ธรรมชาติไปในที่สุดกายทิพย์คือรูปและนามที่ประกอบขึ้นจากจิตและมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอารมณ์ของจิตกายทิพย์คือกายที่ซ้อนอยู่ในกายเน่าๆกายเน่าๆน,านี้ที่กายทิพย์ซ้อนอยู่เป็นเพียงเปลือกเท่านั้น ทุกวันนี้เราเหมือนตัวทากที่อาศัยอยู่ในเปลือกซึ่งเปลือกนี้แลที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะดำรงอยู่ในพบมนุษย์ได้เมื่อเปลือกแตกไปจิตหรือกายทิพนี้ก็จะไม่อาจทรงอยู่ในพบมนุษย์ได้อีกต่อไปซึ่งเป็นที่ที่เราเอาร่างกายเนื้อมารับกรรมใช้กรรมหรือมาสร้างบุญบาร,รมีมาปฏิบัติต่อไปนี้ จะลงลึกในส่วนกายทิพย์ซึ่งเป็นรูปและนามที่ประกอบขึ้นถูกตกแต่งขึ้นจากอำนาจกรรมและสภาวะจิตที่ส่งผลต่อกายทิพย์ว่าจะมีรูปร่างเช่นไรหากกำหนดดูให้ทำจิตให้สบายสบายอธิษฐานขอกำลังบารมีหลวงปูด่ดูพรหม,มปัญโยขอดูเพื่อศึกษาแล้วกำหนดไปจับอารมณ์แรก จะจะเห็นถึงกายทิพย์ที่สอนอยู่ไม่ต้องเพง่งไม่ต้องเกรงวางใจสบายๆท่งอารมณ์กระแสรรหลวงปู่ที่ไหลผ่านเข้าสู่จิตเราให้มีกำลังแล้วน้อมอารมณ์คล้ายการนึกแล้วเห็นแต่ไม่ใช่อุปทา,านขอแค่สบายใจและอรัธนากำลังหลวงปู่ก่อนกำหนดทุกครั้งแล้วไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยให้มีความกล้า นึกกำหนดไปหลวงตาเมตตาสอนว่าอุปทานต่างๆหลวงปู่ท่านคุมปิดให้หมดเราไม่ต้องกังวลนี่มีที่เห็นนั้นจริงทุกประการซึ่งหลักการนี้ยังใช้กับการกำหนดดูพบภูมิด้วยและที่สำคัญที่สุดและเป็นพื้นฐานหัวใจสำคัญของวิชาเปิดโลกทั้งหมดคือพรหมวิหารซึ่งหลักการง่ายๆไม่มีอะไรเลย หลวงตาสอนว่ารักทุกคนไม่เกลียดใครไว้ใจบางคนซึ่งแปลถึงว่าเราไม่มีอคติกับใครๆรักทุกคนโดยไม่มีสิ่งใดแฝงแต่ในทางเดียวกันก็เป็นการมีเมตตาอย่างมีปัญญาทั้งนี้ในการทรงอารมณ์หลวงปู่ในการน้อมไปดูนั้นการกำพระผงจกักรพรรดิจะช่วยได้มากสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆ ที่อำนาจจิตยังทรงกำลังหลวงปู่ได้ไม่นิ่งพอหลวงปู่ดูพรมมปัญโยเป็นพระมหาบรมโพธิสัตว์เจ้าบารมีรวมทั้งก่อนและหลังรับพยากรถ,ถึง80อสงไขยกับเ,เสียดแสนมหากับและสร้างบารมีพิเศษด้านกำลังจักรพพัดเราสามารถน้อมนำพลังงานของท่านมาเพื่อใช้ในการปฏิบัติได้ตามาศาสตร์วิชาเปิดโลก การทรงกายจักระพัดเราสามารถจะทรงกายจักระพัดได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถปรับสภาวะจิตให้เข้าถึงกายทิพย์ตั้งแต่กายเทวดาเป็นต้นไปคุณสมบัติพิเศษของกายทิพย์คือเมื่อเราทรงกายเทวดาหรือพรมเราก็ทรงเครื่องจักรพพัดเข้าไปอีกซึ่งจะทําให้มีกําลังบุญมากเครื่องทรงจักระพัดนี้ก็จะทรงที่กายทิพย์ตั้งแต่ชั้นเทวดาขึ้นไป ตราบใดที่อารมณ์จิตยังไม่ตกสําหรับผู้ที่ฝึกบ่อยๆเข้าจนชํานาญแล้วก็จะสามารถส่งเครื่องจกักรพัดเป็นปกติไปเลยเวลาไปที่ไหนเมื่อเราทรงกําลังบุญเปิดโลกรัศมีจะแผ่ในโลกทิพย์กว้างไกลการสับเพมีกําลังมากเรียกได้ว่าหากจะชํานาญในวิชาขั้นสูงของวิชาเปิดโลกได้ก็ต้องฝึกทรง เครื่องจัก,กรพัดให้ชำนาญที่สำคัญอารมณ์ต่างๆอย่าไปหมายมั่นว่าฉันจะส่งให้เราทำอารมณ์ใจให้สบายๆพยายามทำใจให้ถึงสภาวะของกายทิพย์ที่อธิบายไว้แต่ขั้นต้นฉันเทวดาขึ้นไปทำไปเพื่อความดีเพื่อความระงับกิเลสเดี๋ยวก็ได้เองถึงเองการส่ง คือการทรงคาถาจัก,กรพพัดนั่นเองคาถาจัก,กรพพัดหลวงปู่เข้าถึงได้หลายระดับเมื่อเราเข้าถึงระดับที่ทรงคาถาจัก,กรพพัดจนเป็นอารมณ์เราไม่ต้องมานั่งไล่กายทิพย์เพราะศีลอารมณ์สภาวะกําลังบุญพระแต่รัตอยู่ในคาถาจัก,กรพพัดหมดแล้วขอเพียงทําใจให้สบายนึกถึงหลวงปู่ขอบารมีท่าน ตั้งท่านเป็นอารมณ์พระพุทธเจ้าทรงเครื่องมหาจักรพรรดิอยู่บนหัวหลวงปู่ทวดอยู่บนบ่าซ้ายหลวงปู่ดูอยู่บ่าขวาภาวนาคาถาจักรพรรดิให้สบายสบายอารมณ์สบายบายคาถาจักรพรรดิเป็นอารมณ์ยิ่งดีเข้าเท่าไหร่โดยไม่ต้องสนใจว่าถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวก็ค่อยๆส่งได้เอง